สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับมิก BeverHome ครับวันนี้เราจะพามาดูอีกหนึ่งผลงานของเราที่เพิ่งเสร็จมาหมาดๆเลยนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับและที่สำคัญนะครับงบประมาณในการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าทุกคนได้รู้เนี่ยว้าวแน่นอนถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในก่อนดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับเชิญตามเข้ามามา เป็นไงฮะ คำว่าบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับหลายคนอาจจะมีความเข้าใจว่าเฮ้ยนอร์ดิกต้องเป็นหลังคาจั่วแบบนี้สไตล์นอร์ดิกเนี่ยเหมาะสำหรับบ้านเมืองหนาวนะครับที่มีหิมะตกปกติบ้านนอร์ดิกจริงๆเนี่ยจะไม่มีชายคานะครับแต่เผอิญที่นี่คือประเทศไทยแล้วเราก็เล็งเห็นการใช้งานที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราเราเลยทำชายคายื่นออกมาเพื่อที่จะได้กันฝนกันอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ถ้าเราสังเกตข้างในเนี่ยเเราทำรางน้ำฝนซ่อนเอาไว้อยู่เพื่อที่จะแบบใช้งานให้เหมาะกับประเทศไทยนะครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อต่อ ชื่อเล่นชื่อต่อ
อ๋อพ่อต่องั้นผมขอเรียกพ่อต่อเป็นยังไงบ้างครับบ้านหลังนี้
ครับ สวยดีครับ ผมพอใจมากพอใจ
ได้ดั่งใจเลยฮะ
ดังใจครับ
ทำไมพ่อถึงสร้างบ้านในรูปแบบนี้เอ่ยเราไปเห็นอะไรมาจากที่ไหนหรือเปล่า
พอดีลูกชายเขาส่งคลิปมาให้ดู พ่อสร้างแบบนี้ดีกว่า พ่อก็โอเคได้ได้อนุมัติเลย
อนุมัติเลยเพราะมัน สวยใช่ไหมเราเราเห็นแบบข้างล่างเนี่ยเรารู้สึกไงครับ
สวย ถูกใจอ่ะ ถูกใจเขาส่งมาถูกใจมากอ่ารูปใหม่อ่าไม่เคยเห็นแม่ก็โอเค
เออมันดูใหม่มันดูใหม่ดูสมัยใหม่ มันดูเหมือนกับร้านกาแฟ
ใช่เหมือนร้านกาแฟ
เราก็อยากให้บ้านเราเนี่ยสมัยใหม่หน่อยใช่ไหมหลังจากที่
ประมาณนี้ ครับ
BeverHome ได้ปฏิบัติงานที่นี่มาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับทีมงาน BeverHome ดูแลดีไหมครับ
ดีดีดีมากดีมาก พอใจพึงพอใจ
แล้วเวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเราโทรถามคุณเปเนี่ยเขาให้ข้อมูลให้อะไรไงลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
บางทีก็โทรหาคุณเปเลยหรือมันก็โทรหาลูกชายเพราะเป็นเพื่อนกัน แล้วไม่ว่าเวลาไหนเขาก็ตอบมาทันทีคุณเป
อ๋อ อืมผมก็ดูแลอย่างดีเนาะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าไปบุกบ้านสักหน่อยนะครับอยากดูจังเลยว่า
ได้เลยครับได้เลยครับ
บ้านเนี้ยพอเวลาเสร็จแล้วคุณพ่อจัดวางอะไรยังไงเราอยากเห็นมากเลย
ครับ โอเคได้ยินดีเลยครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณพ่อครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบ้านหลังนี้มีรายละเอียดยังไงสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้บ้านแบบนี้เนี่ยเราติดต่อเข้ามาได้เลยที่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
BeverHome นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆนะครับนี่ก็คือโซนทางเข้าของบ้านหลังนี้นะครับผมดูนะครับกว้างขวางแล้วเราทำเป็นสเต็ปบันไดขึ้นไปด้วยเออให้ดูแบบบ้านสูงขึ้นบ้านตกแต่งไฟยามกลางคืนเนี่ยคือสวยงามมากนะครับเนี่ยหลายคนถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้เราทำแต่รีวิวตอนกลางคืนเพราะว่าเราอยากให้เห็นว่าตอนกลางคืนเนี่ยระบบไฟที่เนี่ยสวยงามมากเหมือนกันไม่ได้แบบว่ามีดีแค่กลางวันกลางวันทุกคนนึกภาพออกครับแต่กลางคืนเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำเราก็เลยอยากนำเสนอในรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็คือบริเวณห้องโถงของบ้านหลังนี้นะครับถ้าเราสังเกตนี่ก็คือจะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวเราใช้เนื้อที่ทั้งหมดสี่เมตรคูณหกเมตรครับผมภายในห้องตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายนะครับมีที่วางแก้วอันนี้ไม่ใช่ BeverHome ทำอันนี้เป็นเขาซื้อมาเนาะเราแค่จัดการห้องให้ลองดูนะฮะเนี่ยพื้นกระเบื้องก็เป็นแกรนิโตมันจะไม่เหมือนกระเบื้องทั่วไปดีกว่าสำหรับผมผมว่ามันแข็งแรงกว่าเราเลือกใช้เกรดนี้เสมอนะครับและตรงโซนนี้ ก็มีการออกแบบให้เป็นหน้าต่างวงกลมนะครับอันนี้ลูกค้า request มาอยากได้แบบ feel แบบ ตื่นเช้ามาดูวิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งวิวก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งเลย <laughs> ไม่เกี่ยวครับเราต้องการอะไรเราชอบแบบไหนเราใช้แบบนั้นครับผมไม่ต้องไปฟังนักออกแบบครับอยากได้แบบไหนบอกเลยเดี๋ยว BeverHome จัดให้นะฮะไม่ต้องกลัวครับผม ที่นี่เราก็จะมีห้องนี้เอาไว้เพื่อที่จะรับแขกหรือว่านั่งเล่นกันในแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกลางของบ้านหลังนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับในห้องโถงเนี่ยก็คือจะมีห้องน้ำด้วยโอ้โหนี่ตู้เย็นมาลงแล้วแสดงว่าเรามาช้าเกินไปอีกนิดนึงก็พร้อมอยู่แล้ว นี่นะครับ อ่าเป็นกระเบื้องเขาขอมาเนาะอยากได้แบบลวดลายให้มันเหมือนกำแพงส่วนพื้นนี่ก็จัดตามที่เขาต้องการนะครับแล้วแต่คนชอบอะไรแบบไหนก็ยัดเฟอร์นิเจอร์ยัดสุขภัณฑ์ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันดีกว่าว่าห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง ไปดูครับ พาไปดูห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้กันนะครับไปไปดูกันก่อนเลยดีกว่า นี่ ห้องนอนห้องนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่สามคูณสี่เมตรนะครับเอาไว้ใช้เป็นห้องนอนเนี่ยหรือว่าจะใช้สอยต่างๆเนี่ยก็เพียงพอนะครับภายในเนี่ยเราก็จะมีการออกแบบให้เป็นแบบโปร่งๆคือแสงเข้าทุกเช้าก็ตื่นขึ้นมาสดใสแน่นอนนะฮะแล้วก็นี่นะครับเราก็จะมีบริเวณที่เราออกแบบปลั๊กเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับผมนี่ก็คือห้องนอนของบ้านหลังนี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันดีกว่านะครับนี่ตามมาเลย ตรงนี้ไหนๆก็ถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะ present ตรงนี้มากเลยครับ ห้องพระ นี่ครับ อ่า และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือห้องพระของบ้านหลังนี้นะครับโดยเราใช้เนื้อที่สองคูณสองเมตรนะครับในการทำห้องนี้ขึ้นมานะครับแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับถ้าคนไหนต้องการแบบเก็บของในบ้านอะไรเงี้ยห้องนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งคือห้องนี้ เป็นห้องนอนของเด็กๆเราได้ยินมาแบบนั้นนะ อ่านี่นะครับห้องนี้ก็จะ clean clean หน่อยเคลียร์หน่อยจะเป็นห้องที่เล็กกว่านะครับเล็กกว่าห้องนอนห้องแรกที่เราดูเมื่อกี้ห้องหลังนี้เนี่ยมีความกว้างทั้งหมดสามคูณสองเมตรนะครับผมเป็นห้องนอนของเด็กๆหรือว่าเราอยากใช้งานเก็บของเก็บอะไรอย่างนี้หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้อยู่ที่ว่าฟังก์ชันที่เราต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนอันนี้ก็คือขอให้บอก BeverHome มาได้เลยว่า มีความต้องการแบบนี้เราอยากทำห้องให้เป็นแบบนี้อันเนี้ยเราก็จะทำตามให้ตามนั้นครับโดยที่ไม่สนรูปแบบในห้องก็จะมีหน้าต่างต่างๆนะครับ อ่ามีสองมุมเพื่อให้แสงลอดเข้ามา สามารถระบายอากาศได้ขั้นต้นโอเคมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องนอนห้องหนึ่งนะครับที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตอนนี้เราได้มาถึงหน้าห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้แล้ว Master Bedroom ก็คือห้องนอนที่เป็นห้องนอนหลักของบ้าน อย่างยกตัวอย่างเช่น เจ้าของบ้านก็จะอยู่ในห้องนี้อะไรเงี้ยครับ แต่เราใช้คำว่า Master Bedroom เนาะทุกคนจะได้เข้าใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนี้มีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าห้องทั่วไปครับ คือสี่คูณสี่เมตร คือมีการวางเฟอร์นิเจอร์ลงไปแล้วบ้าง พร้อมเข้าอยู่เลยครับ ลักษณะหน้าต่างนะฮะ เหมือนห้องนั้นเหมือนกัน แต่ห้องนั้นหน้าต่างจะกว้างกว่า และที่พิเศษกว่าห้องอื่นๆนะครับ คือห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตามมา นี่ก็คือห้องน้ำภายในห้อง Master Bedroom นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝักบัวที่แบบอาบทั้งเป็นฝักบัวอย่างนี้กับติดค้างไว้อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวนี้วัยรุ่นชอบอะไรแบบนี้กันครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้สุขภัณฑ์อะไรแบบไหนเนี่ย คือเลือกได้ด้วยตัวเองเลย เอามาลงได้ปรึกษาเราได้เหมือนกันนี่นะครับ ลักษณะอ่างล้างหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นปกติอ่างล้างหน้ามันจะเป็นแบบทรง curve เนาะมันจะเป็นทรงแบบมันจะเป็นทรง curve ทรงกลม ซึ่งแบบนั้นมันก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมก็ชอบแบบนี้ชอบที่แบบว่าขอบอ่างมันแบบเตี้ยๆมันทำให้เราแบบทำอะไรได้เยอะบางทีวงกลมแล้วมันเสียเนื้อที่ใช้สอยตรงเนี้ยไปเยอะเป็นยังไงบ้างครับบ้านหลังนี้ที่ทุกคนได้ดูนะฮะใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยเรื่องใดเนี่ยทักเข้ามาถามเราได้เรายินดีให้ข้อมูลเลย และนี่ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าอยากรู้ว่างบประมาณบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่คำตอบนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับผมในการจัดสร้างบ้านหลังนี้เป็นไงครับคุ้มค่าไหมครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้บ้านที่ทุกคนต้องการฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับคุณจริงๆในรูปแบบที่คุณอยากได้ BeverHome นะครับขอฝากอีกหนึ่งผลงานเอาไว้ด้วยแล้วก็ฝากบริษัท BeverHome ไว้ด้วยนะครับบริษัทเรารับเหมาทำก่อสร้างออกแบบต่างๆนานานะครับผมขอปิดรายการนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ